tim งานเตะเตอมาแล้วทุกคนพี่นะเกด <kgul> <Just a> <laughs> <No>. <Through> ภาพบรรยากาศของเด็กหน่อยติโตนะเตะแบบมวนสื่นแบบมวนแบบสื่นก็ซื้อน,นะก็นะะสิบประมาณนี้เตะมวนสื่นลื่นลึงเนานะปินนามาอไว้สาวสีเหลืองปินนามายกเมื่อึ้นได้ไว อันมาไรโอ้ย FC กอายจำปากันเตะตอยาแรงนะทุกคนเนาะนักเรียนลิกีฬานะ you <laughs>